ฝนตก มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ ตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ฝนตกแห้งอยู่เด้อ โชคดีไม่มีเสียงฟ้าร้องนะคะ ดูต้นไม้สิคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะ มีแห้งยาวๆเลยทุกคน ฝนตกหลังจากร้อนมานาน ลูกค้ามาซื้อของพอดี ฝนตกค่ะ ฝนตก จ้ะ ขอบคุณจ้ะพี่ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวหนูเก็บเอง โอ้ เมืองบรรยากาศฝนนะ ลูกค้าก็ไหลมานะคะ ฝนตก ตับเต่าอีกแล้วนะคะ ก็จะซื้อนะคะ พอดีแม่นวยมา แม่นวยอยากกินนะคะ ร้อยยี่สิบบาท เอาถุงนี้นะคะ ถุงนี้สวยๆสดๆเลยค่ะ เอาเห็ดตับเต่า ถุงนี้ค่ะ
กินเป็นด้วยบ่
กินเป็นค่ะนี่ นี่แม่ค้า ให้มึงแม่ค้าก่อน <laughs> เอา นี่ทอนด้วยค่ะ คุณเอ ได้แล้วจ้า บ่ซื้ออย่างหนึ่งกับซื้ออย่างหนึ่งเห็นบ่ล่ะ เอา ขอบคุณจ้า โซนนี้จะเป็นไก่สดนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ มีผลไม้ด้วยทุกคน ทุกคนอยากกินอะไร มาซื้อตามแววน้อยเลยค่ะ ทุเรียนโลละร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ถุงละยี่สิบบาท ซื้อไก่ทอด มีหมูทอดด้วย นี่จ้ะ นี่ได้แล้ว จ้ะ พาเดินตลาดหาของอร่อยอร่อยทานค่ะ แซ่บๆกันเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแววน้อยจะซื้อดอกไม้นะคะ ดอกบัวก็กำสวยๆกำละสิบบาท เดี๋ยวแววน้อยใช้ แววน้อยซื้อสามกำค่ะ อันนี้พวงเท่าไหร่คะ สิบบาท อืม อืม ทุกคนคะดูสิคะว่าแม่มาหาจากบ้านนอกนะคะ มาเซอร์ไพรส์แววน้อยค่ะที่อยุธยา และแม่ก็เก็บของสวนมาให้นะคะ สวนที่ลพบุรีค่ะ ก็จะมีนี่เลยมะนาวที่บ้านปลูกเองนะคะ แล้วก็มีพริกสดค่ะ มีพริกป่าด้วยนะคะพริกอีป๊อปค่ะ มะเขือพวงโอ้ผักบุ้งยอดงามๆเลยค่ะทุกคน ตามด้วยผักอีตูหรือว่าใบนางรักนั่นเองค่ะอุ้ยชุดต้มยำก็มีค่ะ ใบมะกรูด ของบ้านๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแบบโอ้ดูสิเนี่ย กระเทียม แม่เอามานะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้หลังสวนอุ้ยกระชายทุกคนดูสิเนี่ย เอายันรากมาเลยอ่ะ ดูสิเนี่ย แม่นวยเอ้ย แม่นวย ดู แกกลัวที่นี่จะไม่มีขายนะคะ ดูแกเอามา และนี่เป็นขี้เหล็กที่แกต้มแล้วค่ะ แกจะเอามาทำให้ลูกและหลานๆกินนะคะ และในหม้อคือ นี่เลยค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยค่ะ แม่แกฝานมาจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มาต้มใส่ใบยะนาง แกเอาใบยะนางมาด้วยค่ะทุกคน ผักอีตูก็เอามาพร้อม ใส่ลูกโดดน้ำมังแน่มังแน่มังแน่นะลูกโดดแม่ แม่นวยจัดให้เลยค่ะ คิดถึงลูกสาวลูกเขย แล้วก็หลานๆนะคะ ดูมาหาลูกค่ะ มื้อนี้แซ่บอร่อยแน่นอนค่ะ ดูซิ เมนูอร่อยอร่อย แม่นวยทำให้กินค่ะ ใส่หนังหมูใส่มะเขือพวง แล้วก็หอยจุ๊บค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่มีลูกโดดด้วยแววน้อยไม่ได้ถ่ายตอนวิธีทำนะคะ ทุกคนหม้อใหญ่ๆกันเลยค่ะนะโอ้ยเป็นตาแสบขึ้นอย่างนี้ มากินข้าวด้วยกันนะคะแซ่บๆโอ้ยเมืองเนี้ยมีแต่ตอน และนี่คือเมนูเห็ดแม่มาก็เลยต้องซื้อเห็ดตับเต่ามาอีกนะคะ ดอกกำลังสวยๆเลย ดอกตุมุตุมิ ดอกหนุ่มดอกสาวแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวจะเป็นฝีมือแม่นวยแกงให้กินนะคะ ทุกคนคะตอนนี้แววน้อยมาเดินตลาดสี่ขวานะคะ แล้วก็มีอาหารขายหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปซื้อของกับแววน้อยเลยนะคะ ทุกคนมาชมอาหารอร่อยๆด้วยกันเลยนะคะ ผลไม้ด้านนู้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกผักต้มค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มีไก่ย่าง มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนึ่งนะคะ ลูกชิ้น นึ่งน้ำจิ้มค่ะ ตลาดใหญ่ไหมคะทุกคน ตลาดสีขวา ตอนนี้ขยับมาด้านในนะคะ ดูทุกคนมียำกบด้วยค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะไปหาดูขนมหวานนะคะ นี่ค่ะขนมหวาน น่าทานไหมคะทุกคน จะมีถุงสิบห้าบาทแล้วก็ยี่สิบบาทค่ะ เมนูอร่อยอร่อยทั้งนั้น ด้านนี้จะเป็นไก่และเป็ดนะคะ เป็นข้าวโพดต้มค่ะ แล้วก็ถั่ว จะมีลิ้นจี่ด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นเป็ดค่ะ เป็ดพะโล้ น่ากินมาก วันนี้แผงนี้หยุดนะคะ อันนี้จะเป็น ไหลบัวค่ะทุกคน แล้วก็ผักบ้านๆนะคะ อืม เอาอะไร นี่ดูเลยนะคะ ทุกคนอยากกินอะไร ด้านนี้จะเป็นพวกปลาส้มนะคะ ทุกคน นี่ปลาส้ม เดี๋ยวเราเอาปลาปลาส้มดีกว่านะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ปลาส้มถุงหนึ่ง นี่ค่ะ ได้ได้ปลาส้มนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมหวาน น่าทานไหมคะ ด้านนี้จะเป็นปลาสดแล้วก็ปลาตากแห้ง มีไข่ปลาด้วยค่ะทุกคน น่าทานมาก ไข่ปลา